กินแล้ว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  ส่งไปส่งไปส่งไป ส่งไปส่งไปกระตุกคันหน่อยๆแล้วก็ หวาด อยู่ด้วย โอ้ไซส์ใช้ได้อะ บอกแค่นี้นะ น่าจะเกินครึ่งโลนะตัวนี้ โอ้โห เกินนี่ครับพี่น้องแกะยังไงวะเนี่ย ตัวอย่างใหญ่เลยโอ้โห เกินครึ่งโลเนี่ยตัวเนี้ย ดูดิ โอ้ ผอมไปหน่อยแต่ว่า อันนี้เดี๋ยวผมจะว่าจะเอาไปปล่อยบ่อใหญ่ มันมีลูกปลาเยอะกว่านี้ จะเดี๋ยวดูแกะยังไงล่ะเนี่ย แกะไม่ได้ ลึกไปอ่ะ แกะไม่ได้ทำไงอ่ะ เดี๋ยวค่อยลองดูแล้วกัน ลองหาวิธีแกะดูแล้วกันไม่ให้มันตายนะ นี่ปล่อยบ่อนี้ครับ บ่อใหญ่กว่ากันเยอะ ปล่อยเลยแล้วกัน ตรงนี้มีลูกคอกปลาช่อนด้วยนะ เดี๋ยวปล่อยให้มันไป ขยายพันธุ์ ไปแล้วโอเค ไปขยายพันธุ์เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ยังไงฝากอุดหนุนกบยางด้วยนะครับขอบคุณครับ